สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ SALEPAGENOW อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาขอแนะนำในส่วนของ Flash Sale นะครับ วิธีการเข้า Flash Sale นะครับ เริ่มจากที่เราเข้าหน้า Sale Page ของเราด้านซ้ายมือนี้นะครับ ต่อมานะครับให้เราเลือกในส่วนของ Sale Page ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็กลับมาเลือกในส่วนของ Flash Sale นะครับ จะอยู่ในส่วนของทั่วๆไปและขั้นสูงจะมีทั้งคู่นะครับ กดคลิกเข้าไปที่ Flash Sale เลย ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของ การปิดใช้งานไม่ใช้ การตั้งเวลาการเริ่มใหม่ทุกวันตามที่กำหนด แล้วก็ตามจำนวนสินค้านะครับ ก็คือถ้าสินค้าเราใส่จำนวนแล้วลูกค้าออเดอร์มาเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็จะลดลงลดลงลดลงจนหมดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเริ่มใหม่ทุกวันตามตามจำนวนที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นจะแนะนำในส่วนของการตั้งเวลาแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับเรา กำหนด Flash Sale ว่าเราจะ ใช้เริ่มแสดง Flash Sale ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือน ห้า เวลาเที่ยงคืน สามสิบสาม และจบ แปด เดือน ห้า ตอนเที่ยงคืน สามสิบสาม ใช่ไหมครับ หน้าตา Flash Sale ของเราจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา refresh ให้ดูเลย ปึ้ง นี่คือหน้าตา Flash Sale พื้นฐานนะครับ ในส่วนของข้อความ Flash Sale เช่นเราจะใส่ว่า ลดกระหน่ำ อ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนนะ เราบันทึกให้ดู กดบันทึกนะครับ แล้วเราก็ไป refresh ดู ข้อความตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนฟอนต์ขยายต่างๆ ได้ ถ้าคุณใช้ Microsoft Word เป็นนะครับ ทุกคนน่าจะพอใช้เป็นอยู่ เราสามารถปรับฟังก์ชันต่างๆ เล่นลูกเล่นอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับข้อความนะครับ แต่ว่าอันนี้ Flash Sale นี่เราใส่สีอักษรเป็นสีส้มอยู่นะครับ คืองี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังเช่นสีเหลือง อันนี้คือสีของพื้นหลังใช่ไหมครับ พื้นหลัง สีเหลือง ตัวหนังสือ ก็ต้องเป็นอ่ะสมมุติเป็นสี นี้ละกัน กดบันทึกดู เพียงเท่านี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นตามที่เราใส่ ทั้งส่วนของพื้นหลังและสีตัวอักษรถูกไหมครับ แต่ว่า หากเราอยากจะมีโลโก้ Flash Sale เป็นของตัวเอง เราสามารถ อัปโหลดตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าแบนเนอร์ Flash Sale ในจอคอมพิวเตอร์มันจะเป็นแนวยาวอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่มือถือมันจะสั้นลงเยอะ เราต้องอัปโหลดเป็นสองแบบนะครับ เพราะงั้นมันจะยืดออกมันจะไม่สวยถูกไหมครับ วิธีการหา ตัวแบนเนอร์ Flash Sale นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าจริงๆแล้วเราสามารถไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ที่ มีรูป Flash Sale ลอง search ดูนะครับ ที่เขาแจกฟรีนะครับ มีเยอะแยะเอามา adapt ให้มันเหมาะกับ สินค้าของเราก็ได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะทำอันนี้ให้ดูละกันอ่ะผมไปโหลดมาจากในเน็ตมาเนี้ย อ่ะผมก็ใส่โลโก้ Flash Sale เลย แล้วผมก็กดบันทึก ปึ๊บ เดี๋ยวเรา refresh ให้ดูนะครับ Flash Sale ของผมก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ยังไงก็ลองเล่นดูกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปต่อๆไปกันเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ